วิเคราะห์บอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ฮอลแลนด์ versus ฝรั่งเศส ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม ฮอลแลนด์ไม่ได้เรียกตัวโคดี้กักโป เยเรียนทิมเบอร์ สเวนบอตมัน มัตไทเดอลิก เฟรงกี้เดอยอง มาร์คเฟลกเกน เมมฟิสเดปาย โนอาแลง เทิร์นคูปะไมเนอร์ ไทเรลมาลาเซียหรือสตีเวนเบิร์กฮุสเข้ามาติดทีมขณะที่การจัดทัพจะวางระบบการเล่น สาม สี่ สาม เฟอร์กิลฟานได้กัปตันทีมยังพร้อมเป็นแกนหลักในแผงกองหน้าวาเวกฮอสที่เล่นดีกับสโมสรพร้อมเป็นตัวจบสกอร์ ฮอลแลนด์ใช้แผนการเล่น สาม สี่ สาม บาร์ตเฟอร์บรูเกน สเตฟานเดอร์ฟราย เฟอร์กิลฟานไดนาธานอาเก้ เดนเซลดุมฟรี มาเทนเดอรูน โจอี้เฟียมัน ดาลี่บลิน ซาฟีซีโมน วอเวกฮอส ดอนเยลมาเล่น ฝรั่งเศสมีปัญหาตัวผู้เล่นในแนวรับเยอะเหมือนกันเวสลีย์โฟฟาน่า เพรสเนลคิมเพมเบ้ วิลเลียมซาลิบา ดาโยอุปาเมกาโน ชูคุนเดและอักเซลดิซาซีทั้งหมดบาดเจ็บดีหน่อยที่อิบราฮิมาโกนาเต้และลูคัสแอคนองเดสยังอยู่พร้อมประจำการขณะที่แนวรุกอองตวนกริสมัน คีเลียนเอ็มบัปเป้และโอลิวิเยชิรูสามแกนหลักยังอยู่พร้อมหน้า ฝรั่งเศสใช้แผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ไมเมนยอง แบงชาแมงปาวา อิบราฮิมาโกนาเต้ ลูคัสแอนนองเดส ตีโอแอนนองเดส ออเรเลียงชูอาเมนี อาเดรียงราบิโอ อุสมานเดมเบเล่ อองตวนกริสมัน คีเลียนเอ็มบัปเป้ โอลิวิเย ชิรู ทัศนะและทีเด็ดในเกมนี้ ฮอลแลนด์นอขุมกำลังงอค่อนข้างเสียหายแม้ว่าได้เล่นในถิ่นแต่การเจอฝรั่งเศสชุดนี้ไม่ง่ายเพราะทีมตราไก่ศักยภาพผู้เล่นสูงมากแม้ว่าจะมีปัญหาไปบ้างสามแต้มเกมนี้จะทำให้ฝรั่งเศสค่อนข้างลอยลำในการผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายบอลดีกว่าเห็นเห็นมั่นใจฝรั่งเศสบุกมาเอาชนะได้ ฟันธงต่อฝรั่งเศส ปอบอะ สกอร์ที่คาดฝรั่งเศสชนะสองประตูต่อหนึ่ง วิเคราะห์บอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ออสเตรีย versus เบลเยียม สนาม เออร์เนส แฮปเปล เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ราคาบอล เบลเยียมต่อเสมอ ทัศนะและทีเด็ด ฟอร์มดีด้วยกันสองทีมก็คาดว่าจะดวลกันได้สนุกเห็นเห็นออสเตรียเจ้าบ้านเองห้าเกมหลังชนะสามเสมอสองจะดวลทีมเยือนอย่างเบลเยียมที่ห้าเกมหลังชนะสี่เสมอหนึ่งก็ยังแกร่งเหมือนกันด้วยกลุ่มนี้คะแนนสองทีมมาเท่ากันไปอีก ทำให้นัดนี้เป็นศึกแยกจังฟูโดยแท้ราคาบอลเปิดเสมอทีมเยือนบุกต่อก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียวกับทั้งคู่แต่หากจะเลือกจริงๆแล้วนั้นวัดบ้านใครบ้านมันไว้ก่อนดีกว่ามองแล้วก็เสียงเชียร์เจ้าถิ่นมีผลไม่น้อยที่ออสเตรียจะเบียดชนะไปหน่อยๆที่เด็ดบอลขอจัดวัดฝั่ง ออสเตรีย ผลที่คาดออสเตรียชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ วิเคราะห์บอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ โปรตุเกส versus สโลวาเกีย สนาม เอสตาดิโอเดอ ดราเกา เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ราคาบอลโปรตุเกสต่อ ลูกครึ่ง ทัศนะและทีเด็ดบอล มาที่คู่นี้เลยคัดยูโรในกลุ่ม เจ สอง ทีมก็เกรดบอลยังห่างโปรตุเกสเจ้าบ้าน ห้า เกมหลังมาฟอร์มทีมยังชนะรวดอยู่ก็แน่นอนว่าในกลุ่มนี้พวกเขานำโด่งเป็นจ่าฝูงโอกาสผ่านเข้ารอบมีสูงสุดๆด้านทีมเยือนอีกฝั่งสโลวาเกียก็ตามมาอันดับสองมีลุ้นไปเพลย์ออฟฟอร์มเหมือนกัน ห้า เกมหลังชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มีสะดุดไปเล็กน้อยแค่นั้นราคาบอลเปิดลูกครึ่งเจ้าบ้านนั้นต่อจากที่ดวลกันมาก็สถิติยังข่มกว่าเยอะเลือกวัดต่อกับทัพฝอยทองดีกว่าในรังก็แกร่งตลอดเกมรุกก็ยังอันตรายแบบนี้วางใจได้อยู่ ทีเด็ดบอลวัดต่อไปกับทัพฝอยทอง ผลที่คาดโปรตุเกสชนะสามประตูต่อศูนย์